สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หัวข้อนี้เนาะเป็นข่าวดีนะคะ ที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้นะคะ ก็ 1-2 เดือนนะคะ แต่ไม่เกิน 3 เดือนเนาะ เพราะปกติการดูไพ่ก็จะครอบคลุมอยู่ที่ 3 เดือนนะคะ เดี๋ยวการทำนายแม่หมอจะใช้ไพ่พระพิฆเนศเปิดนำเนาะ ใช้ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดนำนะคะ จะได้นำความ เป็นสิริมงคลนะคะ ให้เกิดขึ้นกับดวงชะตานะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยขอพลังงานของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ มาดูซิข่าวดีอะไรนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ว้าว spiritual practice นะคะ ใบแรกเนาะ เกี่ยวกับในเรื่องของจิตวิญญาณ ญาณปัญญา การหยั่งรู้ บางคนสวดมนต์ภาวนาขอพรแบบนี้เป็นต้น คุณทำแบบบ่อยอะทำแบบสม่ำเสมอนะคะ แม่หมอจะบอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณขอพรนะ รับรู้นะคะ รับรู้ในสิ่งที่คุณขอไปนะคะ แม่หมอมองว่าเดี๋ยวท่านจะประทานความสำเร็จแล้วก็พรในสิ่งที่คุณขอ นะคะ ให้กับคุณ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า พวกคุณนะคะมีการสวดมนต์นะการปฏิบัติธรรมที่มากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะแม่หมอมองว่ามันจะให้ผลที่แรงและให้ผลที่ค่อนข้างที่จะเร็วด้วยนะ ไพ่ใบนี้นะเกี่ยวกับในเรื่องของญาณปัญญาถ้าใครได้ปฏิบัติประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยนะคะจะดีมากๆเลยจะก้าวหน้าแบบรวดเร็วนะคะหรือบางคนชอบปฏิบัติอยู่แล้วด้วยก็ได้นะคะมันถึงได้ใบนี้ขึ้นมาเนาะมันเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของพลังจิตหรือพวกคุณจะเป็นพวกเซนส์แรงมีการสื่อจิตที่ค่อนข้างไวเหมือนกัน นั่นเองนะคะ เป็นคนที่มีปัญญานะคะจะเป็นช่วงที่คุณเหมือนแตกฉานเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างจะรู้เห็นอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้ลึกรู้จริงด้วยนะไพ่ใบนี้ นะคะ มาดูต่อนะคะ ข่าวดีอะไรอีกPersonal transformation นะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นมาในชีวิตของคุณนะคะความแปลกใหม่ก็ได้นะการเปลี่ยนแปลงความแปลกใหม่อาจจะเกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์นะการสื่อสาร เทคโนโลยีต่างๆนะคะอาจจะเข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้นก็ได้หรือคุณอาจจะไปสัมผัสสิ่งนั้นๆมากขึ้นก็ได้ หรือนะมันก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนั่นแหละนะคะ เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะมาดูต่อ โอ้ empowerment นะคะไพ่แห่งพลังงานเลยทีเดียวนะคะ ไพ่แห่งความสำเร็จไพ่แห่งพลังงานนะคะคุณมี จะบอกว่าคุณมีของดีอะนะคะมีพลังอำนาจในตัวของคุณเองนะชาวราศีธนูนะคะหรือว่าบุญเก่าที่คุณเคยทำเกี่ยวกับในเรื่องแบบนี้ในเรื่องจิตวิญญาณในเรื่องแบบนี้มันอาจจะส่งผลคุณก็ได้นะคะ ทำให้คุณตอนนี้นะไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณจะประสบความสำเร็จสมหวังดั่งสิ่งที่ปรารถนา มีพลัง มีอำนาจหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนคนมีของอะไรอย่างเงี้ยนะคะในตัวเองอ่ะนะคะไม่ว่าจะทำอะไรคุณจะมีประสบความสำเร็จ เนาะ เดี๋ยวแม่หมอจะใช้ไพ่ยิปซีเปิด ต่อนะคะมาดูซิว่า ไพ่ยิปซีจะบอกข่าวดีอะไรคุณเพิ่มเติมนะคะ ห้าไม้เท้านะคะปัญหาเรื่องความขัดแย้งต่างๆจะหมดสิ้นไปนะคะก่อนหน้านี้ถ้าคุณมีปัญหามีความขัดแย้งอะไรบางสิ่งบางอย่างนะอาจจะมีปัญหากับคนรอบข้างก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะ คลี่คลายนะคะในเรื่องเกี่ยวกับปัญหานั้นๆหรือสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นอะนะมันเป็นปัญหา ความขัดแย้งต่างๆนะคะ หนึ่งดาบนะคะคุณจะฝ่าฟันอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างไปได้อย่างได้รับชัยชนะนะคะฝ่าฟันไปได้แบบอย่างสวยงามเนาะหนึ่งดาบนี่คือความสำเร็จด้วยนะคะความสำเร็จชัยชนะในสิ่งที่คุณจะได้รับนะ คุณมีพลังอยู่แล้วนี่เนาะมี empowerment ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะทำอะไรก็สำเร็จหมดนะคะJustice นะคะ ถ้าบางคนมีเกี่ยวกับในเรื่องของการคดีความขึ้นลงขึ้นศาลนะแม่หมอมองว่าคุณจะชนะนะคะแต่ว่าเตรียมเอกสารข้อมูลหรือว่า หลักฐานให้พร้อมนะคะคุณมีสิทธิ์ที่จะชนะ สูงมากๆหรือชนะเลยแหละนะคะ <laughs> ไม่สูงมากหรอกชนะเลยนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมให้กับชีวิตคุณถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยชีวิตไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรเลยนะแม่หมอบอกเลยว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับความยุติธรรมนั้นๆในชีวิตของคุณนะคะ ว้าวไพ่ High Priestess ขึ้นมานะคะไพ่ปัญญาญาณการเรียนรู้นะ อีกในนึงนะคะพอบอกการเรียนรู้ปุ๊บpersonal transformation นะคะเป็นไพ่เกี่ยวกับในเรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยบางคนเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของจิตวิญญาณศาสนาโหราศาสตร์เนาะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเรียนรู้โหราศาสตร์แบบนี้ได้ด้วยนะคะสิ่งที่มันเหนือธรรมชาติสิ่งที่มันเหนือมนุษย์อะไรแบบนี้สิ่งที่แบบ เป็นโลกของจิตวิญญาณเนาะแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะโอ้ไพ่สำรับนี้ลื่นมากๆแป๊บหนึ่งนะคะ อุ้ยลื่นมากเลย มาดูต่อค่ะ โอ้เด็กถ้วยนะคะในเรื่องของความรักนะ มีเกณฑ์ที่จะมีความรักเข้ามานะคะมีคนมามอบรักอาจจะเป็นรักต่างวัยจากคุณก็ได้นะคะ เป็นรักต่างวัย แต่เป็นรักที่แม่หมอมองว่าก็เป็นรักที่ดีนะเป็นรักที่บริสุทธิ์นะคะ 8ถ้วยนะคะขอโทษที บางคนนะก่อนหน้านี้มีปัญหากับเรื่องของความรักนะคะมีการเลิกลากันมา เลิกลากันจบสิ้นกันมานะคะแม่หมอมองว่าไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวคุณจะได้เจอสิ่งที่ดีๆแหละนะคะ ได้เจอความยุติธรรมในชีวิต เดินจากสิ่งที่แย่ๆมาเดินจากสิ่งที่ไม่ดีมานะคะออกจากบางสิ่งบางอย่างมา หรือบางคนอาจจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานก็ได้บางคนนะคะ ลาออกจากงานแบบนี้ก็ได้บางคนไม่ได้มีเกี่ยวกับเรื่องความรักก็เป็นในเรื่องของงานก็ได้นะลาออกจากงานมาก็ได้นะคะ Devil นะ การหลุดออกจากพันธนาการนะคะการหลุดออกจากพันธนาการอะไรที่มันเลวร้ายหลุดออกจากพันธนาการอะไรที่มัน ฉุดรั้งคุณไว้อย่างเงี้ยนะคะให้คุณจมปักอยู่กับสิ่งนั้นมานานแล้วเงี้ยไม่ว่าจะเป็นด้วยอะไรก็ตามนะ ความโกรธความเกลียดความอิจฉาริษยาความ รุนแรงต่างๆหรือว่า ในเรื่องของกิเลสต่างๆนั่นแหละนะคะคุณจะตัดสินใจได้นะคะ คุณจะชนะความมัวเมาลุ่มหลงเหล่านี้อ่ะสำหรับบางคนน่ะถ้าสมมติว่าตัวคุณเองอ่ะ บางคนอาจจะมี เกี่ยวกับเรื่องอะไรที่มัน ติดอยู่นะคะคุณจะหลุดออกจากสิ่งนั้นนะคะจะหลุดออกจากสิ่งนั้น หรือแม้แต่ความรักที่ไม่ดีด้วยนะคะคุณก็จะหลุดออกนะคะ จะหลุดจากวงจรชีวิตที่มันไม่ดีนั่นแหละนะคะหลายๆเรื่องเนาะ6 คทา 6 ไม้เท้านะคะคุณจะได้รับชัยชนะเลยนะไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะที่จะมาฉุดรั้งคุณให้ไปในทางที่ไม่ดีเนี่ยคุณจะหลุดจากตรงนั้นเนาะ บางคนน่ะอาจจะแบบใช้สารเสพติดอะไรแบบนี้นะคะแม่หมอบอกเลยว่าคุณจะหลุดพ้นคือหลุดพ้นจากวงจรชีวิตที่มันไม่ดีแต่ไม่ได้หมายถึงทุกคนนะคะอย่าดราม่าเนาะเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้เสพติดตรงนั้นแต่อาจจะไปติดในเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะบางคนอาจจะเป็นเกี่ยวกับความรักก็ได้เกี่ยวกับในเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะแต่คำว่า มัวเมาลุ่มหลงเนี่ย มันมีได้หลายสถานการณ์นะคะบางคนติดซีรีส์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นในเรื่องของเลวร้ายเสมอไปอันนี้คือแม่หมอก็ยกตัวอย่างให้ดูนะคะเพราะว่าคนที่เข้ามาดูก็หลากหลายเนาะ นะคะแต่ว่าคุณจะหลุดพ้นนะที่แม่หมอบอกอ่ะคุณจะเด็ดขาดตัดสินใจแล้วก็ได้รับชัยชนะนะคะ สี่ถ้วยนะคะ สี่ถ้วย ความ ไม่พออกไม่พอใจจริงๆแล้วแม่หมอมองว่าตัวคุณเองมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะแต่คุณไม่ได้เปิดใจรับแค่นั้นเองนะคะเปิดใจรับด้วยนะคะสิ่งดีๆกำลังเข้ามาในชีวิตคุณอย่าจมปักกับอะไรเดิมๆนะคะ โอกาสเข้ามาคว้าไว้เลยแม่หมอมองว่าเป็นสิ่งที่จักรวาลมอบให้คุณนะคะ ควีนเหรียญนะคะโอกาสดีๆเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินความมั่นคงความมั่งคั่งต่างๆนานานะคะเข้ามาในชีวิตของคุณเพราะฉะนั้นแล้วการเงินดีนะชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ การเงินค่อนข้างที่จะมั่นคงบางคนกิจการนะเริ่มก้าวหน้าเติบโตอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะใช้ไพ่สำรับเล็กเปิดต่อนะคะมาดูซิว่าไพ่สำรับเล็กนะจะบอกข่าวดีอะไรนะคะเกี่ยวกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ห้าถ้วยออกมาอีกแล้วนะคะติดกับ8ถ้วยเลยนะคะ คุณจะเดินจากจะเดินหนีจะพ้นจากความวุ่นวายอ่ะจะหลุดพ้นจากอดีตที่มันจมปลักอดีตที่มันแย่ๆอดีตที่มันมีแต่ความผิดหวัง นะคะ อดีตที่มันมีแต่อะไรที่มันไม่ค่อยดีกับชีวิตสักเท่าไหร่ นะคะมาดูต่อนะ Devil ขึ้นมาอีกแล้ว <laughs> Devil 2ใบแล้วนะคะอยู่ติดกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นบางคนนะแม่หมอเท่าที่มองอ่ะคุณแบบ ติดอะไรที่มันลุ่มลึกมากๆบางคนติดสิ่งนั้นมายาวนานมากๆไม่ว่าอะไรก็ตามเรื่องความรักก็ทุกข์ทรมานมายาวนานมากก็ได้เรื่องชีวิตที่มันติด กับอะไรบางอย่างก็นั่นแหละมัวเมาลุ่มหลงแบบมากๆเลยอย่างเงี้ยนะคะ โหกว่าจะหลุดออกมาได้เนาะ แต่แม่หมอมองว่าคุณจะทำได้นะคะคุณจะทำได้นะ ให้กำลังใจด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณชีวิตคุณจะเจอสิ่งเลวร้ายอะไรมาก็ตามแต่แหละแม่หมอก็ให้กำลังใจแล้วก็ขอให้คุณ ชนะอย่างสวยงามนะคะ ควีนเอ้ยไม่ใช่อัศวิน อ๋อขอโทษค่ะคิงไม้เท้า <laughs> ไพ่สำรับนี้มันจะเป็น แนวน่ารักน่ารักหน่อยนะคะKing of Wands นะคะ ไพ่แห่งความสำเร็จนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยมีแต่ไพ่แบบ สำเร็จและไพ่ดีๆออกมานะคะ จะมีความโชคดีเกี่ยวกับในเรื่องของการงานด้วยนะคะ หน้าที่การงานบางคน ได้งานใหม่หลุดจากงานเก่าๆก็ได้ที่มันแย่ที่มันทำให้เราจมอยู่แต่ความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเกณฑ์จะได้งานใหม่ สามเหรียญว้าวในเรื่องของการเงินนะคะเป็นช่วงที่การอาจจะมีการเจรจาตกลงบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจก็ได้เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินต่างๆการค้าการขายการเจรจานะคะการตกลงสำเร็จ นะการลงนามเซ็นสัญญาสำเร็จนะคะการเงินไหลลื่นการเงินเข้ามาคล่องมือการเงินเข้ามาแบบเรื่อยๆเลยนะคะไม่ติดขัดนะเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะคะ10 ดาบมา ขึ้นมาใบสุดท้ายแม่หมอแนะนำอย่างนี้นะคะชาวราศีธนูลัคนาธนูเนาะ ปล่อยนกปล่อยปลา ทำสังฆทานแผ่อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร นะคะ หรือไม่ก็นั่งสมาธิสวดมนต์ นะคะ นั่งสมาธิวันละ5นาที10นาที15นาทีแล้วแต่เลยนะคะนั่งทุกวันลองทำดูนะว่า ชีวิตคุณน่าจะดีขึ้นนะคะมันเกิดมาถึง10ดาบชีวิตคุณอาจจะตกถึงขั้นสุดเลยก็ได้นะชาวราศีธนูลัคนาธนูสำหรับบางคนบางท่านนะคะ แบบย่ำแย่แบบสุดๆอย่างเงี้ย นะคะแต่แม่หมอมองว่าเดี๋ยวหลายๆอย่างแหละมันก็จะเป็นข่าวดีคือเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ นะ ถ้าท่านใดที่มันยังไม่ตกสุดๆมันจะแบบสุดๆนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันยังไม่สุดๆเรารู้ทางแก้แล้วเราเข้ามาฟังคลิปก่อนเนี่ยเรารีบเลยทำสังฆทานแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยชีวิตสัตว์เลยนะจะดีจะเร็วหน่อยนะคะแล้วก็นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะขอขมากรรมกับพ่อแม่บิดามารดานะคะแล้วจะทำให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะคะเพราะใบสุดท้ายเนี่ยมันปิด10ดาบแม่หมอมองว่าไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะ ก็ให้เราทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทางแก้มันมีทางออกเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะสร้างบารมีสร้างคุณความดีเอาไว้นะคะเดี๋ยวสิ่งดีๆมันจะสะท้อนย้อนกลับมาหาตัวคนที่ทำเองแหละนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะก็ ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ